สวัสดีค่ะ น้องโฟกัสค่ะ วันนี้น้องโฟกัสจะไปลองรองเท้า Nike ZoomX Invincible Run Flyknit นะคะ วันนี้น้องโฟกัสจะไปวิ่ง100นาที ไปดูกันเลย
มาถึงสนามแล้ว เดี๋ยวน้องโฟกัสลองเอาไปวิ่ง100นาที แล้วจะมารีวิวนะคะ ก่อนวิ่งเรามายืดเหยียดกันนะคะ นุ่ม สบายเท้า ใส่วิ่งได้เรื่อยๆเลยค่ะ
โอเคค่ะ หนูวิ่ง100นาทีเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาฟังความรู้สึกกับรองเท้าคู่นี้ของหนูกันนะคะ
รองเท้า Nike ZoomX Invincible Run Flyknit เป็นรองเท้าวิ่งที่ถูกออกแบบเพื่อลดอาการบาดเจ็บจากการวิ่ง โดยเน้นไปที่การใส่วิ่งระยะไกลมากกว่าจะวิ่งเร็ว รองเท้า Nike ZoomX Invincible Run Flyknit ได้ใช้โฟม ZoomX ที่ก่อนหน้านี้ใช้แต่ในรองเท้าวิ่งทำความเร็วอย่าง Vaporfly NEXT% หรือ Alphafly NEXT% ความรู้สึกของหนูหลังจากการใส่ซ้อมวิ่ง 100 นาที รองเท้า Nike ZoomX Invincible Run Flyknit ใส่สบาย support สูง มีความนุ่ม และความเด้ง ไม่เน้นการวิ่งทำเวลาหรือวิ่งใน pace ต่ำๆ รองเท้ายึดเกาะพื้นผิวได้ดี วิ่งแล้วเท้าไม่สะบัดเวลาไปเจอพื้นผิวที่ไม่มั่นคง รวมถึงบนพื้นที่เปียกแฉะหรือลื่น หลังซ้อมเรามาดีลผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ จะได้ช่วยลดอาการบาดเจ็บหลังจากการซ้อมด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ของน้องโฟกัสด้วยนะคะ